สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดลองเรื่อง ปืนกล่องฟิล์มนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี ปืนยิงแก๊สนะครับ หนึ่งกระบอกนะครับ สองก็คือไฟแช็กนะครับ สามก็คือกล่องฟิล์ม ครับผม ครับเริ่มการทดลองกันนะครับ ก็ นำฝาของกล่องฟิล์มนะครับมาเจาะ ให้เป็นรูในลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้เข้าไปกับ ในปืนของ ยิงแก๊สได้พอดีนะครับ ต่อไปก็นำ เอากล่องฟิล์มนะครับกล่องเปล่านะครับ มาวางนะครับจากนั้นก็ฉีดแก๊สในไฟแช็กเข้าไปนะครับ พยายามฉีดให้รอบๆนะครับเพื่อที่จะให้แก๊สกระจายเข้าสู่กล่องฟิล์มอย่างทั่วถึงนะครับ จากนั้นก็ปิดฝากล่องฟิล์มนะครับ แล้วก็ยิง สรุปผลการทดลองที่ได้นะครับการระเบิด หรือการสันดาปนะครับจะเกิดขึ้นได้จะต้องมีองค์ประกอบหลักสามตัวด้วยกันก็คือความร้อนเชื้อเพลิง และออกซิเจน การระเบิดหรือการสันดาป จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ความร้อนของการระเบิดจะทำให้อากาศร้อนขึ้นและขยายตัวอย่างรวดเร็ว ปืนยิงแก๊สจะเป็นตัวนำความร้อน ส่วนไฟแช็ก ที่ปล่อยแก๊สเข้าไปในกล่องฟิล์มจะเป็นเชื้อเพลิง อากาศมีอยู่ในกล่องฟิล์มอยู่แล้วเมื่อสามตัวนี้รวมกันนะครับเมื่อจุดระเบิดด้วยปืนแก๊สก็จะทำให้เกิดการสันดาปขึ้นภายใน สรุปสำคัญนะครับก็คือถ้าอากาศกับก๊าซ มีขนาดที่ต่างกันจะทำให้การระเบิดไม่เกิดขึ้นครับ